Capitalism: Better business for good life.
Bon Appétit ธุรกิจรอบครัว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Bon Appétit ธุรกิจรอบครัวค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศการเมืองที่กำลังร้อนแรงนะคะ กับการเลือกตั้งที่เพิ่งเสร็จสิ้นลงไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ เราได้เห็นปรากฏการณ์ที่หลากหลายเพจ หลากหลายแบรนด์ แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์นะคะ ต่างออกมาแสดงว่ามีอารมณ์ร่วมกับการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ ในวาระที่ประเทศไทยเรากำลังจะได้ผู้นำคนใหม่นะคะ เรากำลังรอลุ้นผลการจัดตั้งรัฐบาลโดยแน่ชัดกันอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้ Bon Appétit ธุรกิจรอบครัวของเราอยากจะชวนคุณผู้ฟังมานั่งคุยกันเกี่ยวกับอาหารของผู้นำในประเทศต่างๆทั่วโลกค่ะว่าผู้นำในประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยเขามีอาหารจานใดเป็นอาหารจานโปรดในใจเขาบ้างนะคะ แล้วอาหารเหล่านั้นเนี่ยบ่งบอกถึงตัวตนของประเทศนั้นๆหรือไม่หรือว่าจะเป็นอาหารที่แสดงถึงบุคลิกส่วนตัวของผู้นำแต่ละประเทศยังไงบ้างหรือเปล่าเราไปลองดูกันเลยนะคะคุณผู้ฟังเริ่มต้นกันที่ผู้นำคนแรกที่ชลิเลือกมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังในวันนี้นะคะเป็นประธานาธิบดีคนที่ 46 ของสหรัฐอเมริกาค่ะก็คือคุณโจ ไบเดนนั่นเองนะคะ จากพื้นเพเดิมของคุณโจ ไบเดนที่เติบโตมาจากครอบครัวที่คุณพ่อของเขาเนี่ยเป็น คนทำงานขายรถมือสองนะคะทำให้คุณโจ ไบเดนเนี่ยเขาเป็นคนที่เคยชินกับการทำงานหนักคุ้นชินกับวิธีการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะมีไลฟ์สไตล์ที่เรียบง่ายสังเกตได้จากตอนที่คุณโจ ไบเดนเนี่ยเคยเป็นสวใช่ไหมคะเคยเป็นวุฒิสภาตอนนั้นเนี่ยคุณโจเขาก็อาศัยการนั่งรถไฟนะคะจากเดลาแวร์ไปที่วอชิงตันดีซีนะคะเพื่อไปทำงานในออฟฟิศเสมือนกับพนักงานที่ทำงานออฟฟิศคนอื่นๆทั่วไปนะคะคุณผู้ฟัง แล้วก็อาจจะเป็นเพราะนิสัยที่ติดดินชอบความเรียบง่ายของคุณโจ ไบเดนนะคะเมนูอาหารจานโปรดของคุณโจที่คุณโจชอบก็จะเป็นของที่สามารถทำกินเองได้ง่ายๆที่บ้านค่ะอย่างเช่นพาสต้านั่นเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเส้นที่คุณโจ ไบเดนชอบนะคะก็คือเส้น Angel Hair ค่ะคุณผู้ฟังจะเล็กๆนะ Angel Hair ตัวลี่ก็ชอบเหมือนกันเนาะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีเพียงแค่พาสต้า Angel Hair แล้วก็ซอสมะเขือเทศแล้วก็ meatball คุณโจก็สามารถ enjoy อาหารมื้อนั้นได้อย่างสบายๆแล้วค่ะ สื่อ Health Digest นะคะเคยลองวิเคราะห์ถึงสาเหตุที่คุณโจ ไบเดนเนี่ยชอบกินพาสต้าเอาไว้อย่างน่าสนใจเลยค่ะคุณผู้ฟังเขาบอกว่านอกจากนิสัยส่วนตัวของคุณโจที่เรียบชอบอะไรที่เรียบง่ายทำอะไรง่ายๆกินอาหารก็กินแบบง่ายๆนะคะอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้คุณโจ ไบเดนเป็นคนที่ชอบกินพาสต้าอาจจะเป็นเพราะว่ามาจากที่พื้นเพของคุณจิล ไบเดนหรือว่าภรรยาของคุณโจ ไบเดนนะคะเป็นคนที่มีพื้นฐานบรรพบุรุษมาจากซิซิลีจากอิตาลีค่ะอันนั้นก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้แบบ skill หรือว่าฝีมือทักษะในการทำอาหารของคุณจิล ไบเดนเนี่ยก็คือแบบสามารถทำอาหารอิตาเลียนได้ดีนะคะก็ คุณจิลไบเดนสมมติว่าถ้าทำอาหารอิตาเลียนได้ดีก็อาจจะทำพาสต้าได้อร่อยจนคุณโจไบเดนเนี่ยก็ติดใจแล้วก็ชอบอาหารจานพาสต้าก็เป็นได้นะคะถ้าเกิดเป็นภาษาไทยเราก็อาจจะเรียก เหตุการณ์นี้ว่าเป็นเสน่ห์ปลายจวักของคุณจิลไบเดนนะคะที่ทำให้สามีผู้เป็นบุรุษหมายเลขหนึ่งของโลกติดใจในพาสต้าค่ะ นอกเหนือจากพาสต้าที่คุณโจไบเดนชอบแล้วนะคะทั้งเครื่องดื่มแล้วก็ขนมของคุณโจไบเดนที่คุณโจไบเดนชื่นชอบเนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากเป็นแบรนด์ของสหรัฐอเมริกานะคะอย่างเช่นเครื่องดื่มก็คุณโจเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ชอบดื่ม Gatorade ค่ะรสส้มนะคะ The Washington Post เคยรายงานเอาไว้ว่า โจไบเดนเนี่ยชอบเครื่องดื่ม Gatorade รสส้มนะคะซึ่งในวงเล็บนิดนึงนะคะคุณผู้ฟัง Gatorade เนี่ยเป็นเครื่องดื่มเป็นแบรนด์ที่อยู่ under บริษัท PepsiCo ซึ่งเป็นบริษัทเครื่องดื่มยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกาเนาะอย่างที่เราทราบกันนะคะ สาเหตุที่คุณโจไบเดนชอบดื่ม Gatorade เนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่ากิจวัตรประจำวันของคุณโจไบเดนเนี่ยจะเริ่มต้นวันนะคะด้วยการออกกำลังกายทุกเช้าทุกวันค่ะเขาก็คุณโจก็จะพบกับเทรนเนอร์เพื่อฟิตร่างกายก่อนที่วันทั้งวันของคุณโจเนี่ยตารางงานก็จะอัดแน่นไปด้วยการประชุมต่างๆนะคะก็เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นไปได้ว่าเมื่อคุณโจเขาแบบออกกำลังกายจนเสียเหงื่อในตอนเช้าแล้วก็ Gatorade รสส้มเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบ refresh หรือว่าทำให้คุณโจไบเดนเขามีพลังงานตลอดทั้งวันเนาะ ส่วนของหวานที่คุณโจชื่นชอบเป็นพิเศษนะคะคุณผู้ฟังจนถึงขนาดต้องบอกให้ลูกน้องในทำเนียบขาวมีสต็อกติดตู้เย็นในออฟฟิศไว้ตลอดเวลาก็คือไอศกรีมวานิลาช็อกโกแลตชิพของ Häagen-Dazs ค่ะคุณผู้ฟังเชอรี่เคยเล่าเกี่ยวกับประวัติที่มาที่ไปของ Häagen-Dazs ไว้ใน Bon Appétit ธุรกิจรอบครัวแล้วนะคะคุณผู้ฟังลองไปหาอ่านดูน่าสนใจเลยทีเดียวเป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งในสหรัฐอเมริกานะ ไม่ใช่เพียงแค่ที่ทำงานเท่านั้นนะคะคุณผู้ฟังที่คุณโจไบเดนชอบให้มีไอศกรีมติดตู้เย็นไว้นะคะที่บ้านก็เช่นกันโดยลูกๆของคุณโจเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ค่ะคุณผู้ฟังว่าโจชอบกินไอศกรีมมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นรสวานิลาหรือรสช็อกโกแลตนะคะซึ่งก็จะต้องมีสต็อกติดตู้เย็นไว้ที่บ้านอยู่เสมอค่ะ นอกจากประธานาธิบดีคนปัจจุบันก็คือคุณโจไบเดนแล้วนะคะตัวลี่เองลี่คิดว่าไหนๆถ้าเราพูดถึงสหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ย น่าจะหยิบยกคนคนนี้มาเล่าให้ฟังด้วยก็คืออดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาอีกคนหนึ่งนะคะที่เป็นกระแสร้อนแรงในอินเทอร์เน็ตทุกครั้งเลยนะคะที่เขาทวีตข้อความหรือตอนที่เขาพูดสัมภาษณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะนั่นก็คือคุณโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองค่ะ คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยภาพลักษณ์ของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนาะก็เป็นบุรุษเป็นผู้ชายที่มีความมั่งคั่งเป็นนักธุรกิจประกอบธุรกิจหลายอย่างเลยนะคะหลายคนก็อาจจะคาดการณ์ว่าทรัมป์น่าจะชอบกินอาหารที่หรูหราหรือเปล่าล่ะตามภาพลักษณ์ที่ถูกฉาบหน้าเอาไว้นะคะเพียงแต่ว่าอาหารที่ดูจะถูกจริตกับโดนัลด์ทรัมป์มากที่สุดนะคะเพราะเรามักจะได้เห็นทรัมป์กินมันอยู่บ่อยๆจากสื่อต่างๆจากภาพข่าวหรือจากสัมภาษณ์ของคนรอบตัวทรัมป์นะคะที่ทรัมป์เคยให้สัมภาษณ์ไว้เนี่ยก็คือโดนัลด์ทรัมป์ชอบกินอาหารฟาสต์ฟู้ดค่ะคุณผู้ฟัง ปี 2016 นะคะทรัมป์เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้กับสื่อว่าเมนูที่เขาชื่นชอบที่สุดนะของ McDonald's ชื่อว่าเมนูนั้นชื่อว่า Fish Delight ค่ะ คุณฟังงงไหมว่า McDonald's มีเมนูที่ชื่อ Fish Delight ตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ คุณฟังไม่ต้องงงนะคะ เพราะว่า McDonald's ไม่มีเมนูนี้นะคะ Fish Delight ทุกสื่อก็เลยลงความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าคุณทรัมป์เนี่ย น่าจะหมายถึงเมนู Filet O Fish หรือว่าเบอร์เกอร์ปลาของ McDonald's นั่นเองนะคะ ก็เวลาต่อมาคุณทรัมป์ก็ทวีตรูปภาพตัวเองนั่งอยู่บนเจ็ตส่วนตัวนะคะกำลังกินไก่ KFC บนจานกระเบื้องแบบอย่างดีนะคะ มีส้อมมีมีด แล้วก็มีไก่ KFC บนจาน แล้วก็มี bucket ไก่ KFC วางอยู่ข้างๆด้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคนที่ชอบฟาสต์ฟู้ดจริงๆอะเนาะเลือกทานอะไรก็ได้แต่อยากทานฟาสต์ฟู้ดนะคะ หรืออีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เป็นการ confirm ค่ะว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยน่าจะชื่นชอบอาหารฟาสต์ฟู้ดก็คือหลังจากที่เขาหาเสียงเสร็จที่ฟลอริดาก็มีอยู่ครั้งหนึ่งคุณทรัมป์เขาก็ให้คนขับรถไปซื้อเบอร์เกอร์คิงมาเลี้ยงทีมงานทั้งทีมอีกต่างหากนะคะ ถัดจากสหรัฐอเมริกาเรามาฟังกันที่ผู้นำของอีกหนึ่งฝากฝั่งของความเชื่อทางการปกครองบ้างดีไหมคะนั่นก็คือที่รัสเซียค่ะวลาดีเมียร์ ปูตินนะคะประธานาธิบดีของรัสเซียชายผู้ชื่นชอบการดูหนังสายลับเป็นชีวิตจิตใจจน เข้าร่ำเรียนแล้วก็เข้าร่วมเป็นสายลับของ KGB ของรัสเซียนะคะ วิถีชีวิตประจำวันของปูตินเนี่ยมักจะไม่ถูกเปิดเผยนะคะคุณผู้ฟังหรือถ้าเกิดว่าถูกเปิดเผยก็จะเป็นส่วนของข้อมูลที่ได้รับการเลือกสรรมาแล้วว่าสามารถเปิดเผยได้ต่อสื่อสาธารณชนนะเนาะอย่างเช่นเขาก็บอกว่าปูตินเนี่ยมักจะเริ่มวันด้วยการกินมื้อเช้าในตอนเที่ยงนะคะสาเหตุที่ปูตินมักจะเริ่มกินมื้อเช้าในตอนเที่ยงก็เป็นเพราะว่า ปูตินมักจะทำงานถึงกลางดึกค่ะคุณผู้ฟังแล้วปูตินก็ไม่ค่อยดื่มแอลกอฮอล์นะแต่ชื่นชอบการดื่มกาแฟสักแก้วหนึ่งหลังกินข้าวเช้าเสร็จนะคะ จากสื่อทางการของรัสเซียนะคะที่มีชื่อว่า Pravda เคยรายงานเอาไว้ค่ะว่าวิสัยการกินของปูตินเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่กินแบบ healthy หรือกินแบบ รักษาสุขภาพนะคะปูตินชอบให้มื้ออาหารของเขามีมะเขือเทศมีแตงกวาแล้วก็มีผักกาดแก้วอยู่ในมื้ออาหารของเขานะคะแต่ถึงนิสัยของเขาเนี่ยจะมีการกินที่แบบ healthy ยังไงจะ healthy eating หรือ healthy diet ขนาดไหนนะคะแล้วก็ความคิดเห็นทางการเมืองของปูตินอาจจะแตกต่างจากโจไบเดนมากแค่ไหนก็ตามนะคะแต่ว่าทั้งคุณโจไบเดนแล้วก็วลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยเขามีจุดร่วมอย่างหนึ่งที่เหมือนกันเนี่ยคุณผู้ฟังก็คือทั้งสองคนชอบกินไอศครีมเหมือนกันค่ะน่ารักไหมคะ โดยไอศครีมที่ปูตินชื่นชอบนะคะก็คือรสถั่วพิสตาชิโอค่ะ อีกหนึ่งเกร็ดน่ารู้ก็คืออาหารต่างๆของปูตินเนี่ยก่อนที่ปูตินจะรับประทานหรือก่อนที่ปูตินจะกินเนี่ยจะต้องถูกการทดสอบก่อนว่าอาหารจานนั้นๆเนี่ยมีการวางยาพิษหรือไม่นะคะก็ ซึ่งหลายสื่อก็พูดเหมือนกันว่าถ้าเกิดคุณเป็นปูตินคุณก็คงต้องทำแบบที่ปูตินทำเนี่ยแหละค่ะคือต้องมีการ test ก่อนนะคะว่า มันโดน poison หรือว่าโดนวางยาพิษมาหรือเปล่านะคะ จากสหรัฐเราไปที่รัสเซียเราข้ามมาตรงฝั่งยุโรปกันบ้างดีไหมคะคุณผู้ฟัง หากพูดถึงประเทศนะคะที่มีชื่อเสียงเรียงนามโด่งดังมากในแถบยุโรปในเรื่องของ culinary หรือว่าในเรื่องของการครัวการอาหาร ก็หนีไม่พ้นเราจะต้องพูดถึงฝรั่งเศสแน่นอนถูกต้องไหมคะประเทศนี้เนี่ยอย่างที่เชอรี่เคยเล่าให้ฟังนะว่าเป็นต้นกำเนิดของระบบดาวมิชลินนะคะในบนโลกใบนี้นะแล้วก็เป็นต้นกำเนิดของศาสตร์การทำอาหารฝรั่งเศสที่เผยแพร่แล้วก็เป็นที่นิยมไกลไปทั่วโลก เอ็มมานูเอล มาครงค่ะประธานาธิบดีของฝรั่งเศสผู้เคยทำสถิติเป็นประธานาธิบดีฝรั่งเศสที่อายุน้อยที่สุดในขณะนั้นนะคะที่เข้ารับตำแหน่งในปี 2017 นะคะตอนนี้มาครงเขาเข้ารับตำแหน่งมาครงเขามีอายุเพียงแค่39 ปีเท่านั้นค่ะคุณผู้ฟัง สื่ออย่าง MASH นะคะเคยพยายามจำกัดความอาหารจานโปรดที่มาคงชอบกินเอาไว้โดยใช้คำภาษาอังกฤษเพียง2คำเท่านั้นในการจำกัดความนะคะก็คือ คำว่า unmistakably French นะคะ ลี่ขอแปลเป็นไทยให้แบบ เข้าใจง่ายๆนะคะ unmistakably French แปลแบบเป็นทำนองที่ว่านะคะก็จะแปลว่าแบบฝรั่งเศสจ๋าคือรสนิยมของมาคงนี่ฝรั่งเศสมากๆนะคะ หัวหน้าเชฟของมาคงเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ค่ะคุณผู้ฟังว่าอาหารที่จะเสิร์ฟบนโต๊ะของประธานาธิบดีฝรั่งเศสเนี่ยจะต้องเป็นอาหารที่ผลิตมาจากวัตถุดิบภายในประเทศเท่านั้นยกเว้นกาแฟนะคะกาแฟไม่ได้ผลิตจากในฝรั่งเศส โดยเฉพาะยิ่งพวกผักผลไม้หรือผลิตภัณฑ์นมทั้งหลายก็ต้องมาจากฝรั่งเศสนะคะแต่ต้องไม่ขนส่งมาจากแหล่งผลิตที่ไกลเกินกว่า100กิโลเมตรจากปารีสนะคะสาเหตุที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยที่ มาคงเขาจะไม่บริโภคอาหารอะไรก็ตามที่มันถูกผลิตไกลเกินกว่า100กิโลเมตรจากปารีสน่าจะเป็นเพราะว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ คืออยากจะทำแล้วก็พูดในสิ่งที่ทำด้วยนะคะนั่นก็คือเขาอยากจะแสดงออกให้เห็นถึงว่าเขาเนี่ยรักสิ่งแวดล้อมนะมีความกังวลเรื่องโลกร้อนนะแล้วก็ไม่อยากจะทิ้ง carbon footprint ไว้บนโลกใบนี้นะคะ ส่วนเครื่องดื่มที่มาครงในฐานะที่เป็นผู้นำฝรั่งเศสนิยมคุณฟังอยากเดาไหมว่ามาครง นิยมประธานาธิบดีของฝรั่งเศสนิยมดื่มเครื่องดื่มอะไรคะก็ น่าจะเดาถูกนะคะก็คือไวน์ค่ะว่ากันว่าตู้เก็บไวน์ของประธานาธิบดีของฝรั่งเศสเนี่ยมีไวน์มากถึง 14,000 ขวดนะคะคุณผู้ฟังซึ่งเป็นไวน์ที่มาจากทั่วทั้งฝรั่งเศสค่ะไวน์ที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดใน cabinet หรือว่าในตู้เก็บไวน์ของประธานาธิบดีฝรั่งเศสนะคะเขาบอกว่าเป็นไวน์ที่ผลิตขึ้นในปี 1906 ก็วินเทจอยู่นะคะมีอายุประมาณเท่าไหร่100กว่าปีแล้วปะ100กว่าปีนะคะ ข้อมูลอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจค่ะคุณผู้ฟังเกี่ยวกับมื้ออาหารของมาคงก็คือจานที่ถูกใช้ในเอลิเซ่พาเลสค่ะเอลิเซ่พาเลสเนี่ยก็คือถ้าเปรียบเทียบ เป็นกับฝั่งอเมริกามันก็คือทำเนียบขาวนะคือที่พำนักอย่างนี้ดีกว่าที่พำนักของประธานาธิบดีฝรั่งเศสนะคะเขาว่ากันว่า จานที่ถูกใช้ในเอลิเซ่พาเลสเนี่ยในปี 2018 นะคะบริจิตมาครงภรรยาของเอ็มมานูเอลมาครงเนี่ยก็เลือกซื้อจานเซตใหม่สั่งซื้อจานนั่นแหละว่าง่ายๆเนาะเป็น คุณสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศสเนาะ สั่งซื้อจานเซตหนึ่งเพื่อเอามาใช้ในเอลิเซ่พาเลสนะคะซึ่งจานเซตนั้นมีมูลค่าถึง 50,000 ยูโรค่ะคุณผู้ฟัง เมื่อข่าวนี้เนี่ย แพร่สะพัดออกไปก็มาคงก็ถูกวิจารณ์อย่างเผ็ดร้อนนะคะเกี่ยวกับการใช้เงินภาษีของประชาชนไปอย่างฟุ่มเฟือยเกินไปหรือเปล่าเกี่ยวกับจานเซตเดียวเท่านั้นเองนะที่ถูกใช้ในเอลิเซ่พาเลสต้องมีมูลค่าถึง 50,000 ยูโรเลยหรอนะคะ แต่ในความเห็นของมาคงและภรรยาเนี่ยก็เขาก็อาจจะเห็นว่าความหรูหราสวยงามของถ้วยชามที่ใช้ดื่มกินก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นฝรั่งเศสจ๋าก็เป็นได้นะคะคุณผู้ฟัง โอเคพอพูดถึงฝรั่งเศสแล้ว เราก็จะต้องพูดถึงอีกประเทศหนึ่งที่มี relationship หรือว่ามีสัมพันธภาพอันยาวนานมานะคะกับฝรั่งเศสนั่นก็คืออังกฤษค่ะคุณผู้ฟัง เมื่อพูดถึงผู้นำอังกฤษเราก็อาจจะคิดถึงนายกรัฐมนตรีของอังกฤษใช่ไหมคะแต่ถ้าเราพูดถึงสหราชอาณาจักรนะคะภาพจำที่หลายคนมักนึกถึงน่าจะเป็นภาพของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2หรือว่าที่ทุกคนต่างเรียกท่านว่า Queen Elizabeth นะคะโอเค Queen Elizabeth ท่านชอบอะไรกันบ้างเมื่อพูดถึงอาหารที่พระองค์ทรงโปรดนะคะก็เราอาจจะสังเกตได้จากกิจวัตรประจำวันของพระองค์ท่านว่าพระองค์ท่านเนี่ย ทำกิจวัตรอะไรบ้างนะคะในแต่ละวันก็บอกว่า พระองค์ท่านเนี่ยก็จะดื่มชาเอิร์ลเกรย์คู่กับบิสกิตก่อนเริ่มวันนะคะและพระกยาหารเช้าของพระองค์ก็มักจะประกอบไปด้วยซีเรียล โยเกิร์ตขนมปังปิ้งกับแยมส้มมาร์มาเลดนะคะจากนั้นในช่วงสายๆเนี่ยก่อนมื้อเที่ยงพระองค์มักจะดื่มจินค่ะเพื่อเรียกน้ำย่อยนะคะผสมกับน้ำแข็งและเลมอนฝานบางๆเนาะ ส่วนพระกยาหารกลางวันของพระองค์มักจะเป็นผักและปลาค่ะจากนั้น จากตอนมื้อกลางวันเสร็จนะคะก็ ช่วงบ่ายๆก็เป็น afternoon tea ค่ะคุณผู้ฟังเป็นวัฒนธรรมที่หลายๆคนก็ชอบนะคะวัฒนธรรม afternoon tea นะคะเพราะพระองค์ก็จะเสวยน้ำชาค่ะนอกจากน้ำชาแล้วก็ยังมีของว่างอย่างอื่นอีกที่พระองค์ทรงโปรดนะคะอย่างเช่นเค้กแล้วก็แซนด์วิช ชิ้นเล็กๆพอดีคำเนาะ หลังจาก afternoon tea เสร็จปั๊บเรียบร้อยท่านก็จะดื่มจินอีกสักรอบนึงเพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยนะคะก่อนที่จะถึงพระกยาหารค่ำส่วนพระกยาหารค่ำของพระองค์เนี่ยก็มักจะถูกจัดสรรนะคะให้เป็นปลาหรือว่าเป็นเนื้อสัตว์ที่มาจากอาณาบริเวณที่พระองค์ทรงปกครองอยู่ค่ะคุณผู้ฟัง ปิดท้ายกันสักหนึ่งประเทศดีไหมคะที่เราไม่พูดถึงน่าจะไม่ได้นั่นก็คือประเทศไทยนะคะไทยแลนด์ค่ะ ประเทศไทยเนี่ยดินแดนที่พวกเราเองหรือว่าในหลายๆคนทั่วโลกเขาก็จะมองเราว่าเราเป็นครัวของโลกเนาะในน้ำมีปลาในนามีข้าวอาหารของเราอุดมสมบูรณ์แล้วก็อร่อยซะเหลือเกินณตอนนี้ตอนที่เรายังไม่ทราบแน่ชัดนะคะว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทยลี่ขอพูดถึงพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาของเราก่อนดีกว่านะคะซึ่ง เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 29 พูดอย่างนี้ดีกว่าของประเทศไทยนะคะ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาหรือว่าที่ใครๆแล้วก็ต่างเรียกคุณพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาว่าลุงตู่นะคะลุงตู่เนี่ยมักจะมีซีนอาหารอย่างสม่ำเสมอเมื่อไปเยี่ยมเยือนงานใดก็ตามตัวอย่างเช่นค่ะคุณผู้ฟัง ลุงตู่เคยไปโชว์ทำผัดใบเหลียงผัดไข่นะคะที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ หรือตอนโชว์ทำผัดกุ้งจ่อมทรงเครื่องที่ตลาดพระประแดงสมุทรปราการนะคะก็ วาดลวดลายลีลาในการผัดกับข้าวหรือทำข้าวไว้หลายต่อหลายครั้งเลยนะคะลุงตู่ของพวกเราส่วนเมนูโปรดของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานะคะก็เป็นเมนูที่แสนเรียบง่ายค่ะคุณผู้ฟังนั่นก็คือข้าวกระเพราเนื้อไข่ดาวและก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นค่ะโดยบางครั้งบางทีนะคะบอกว่าลุงตู่เนี่ยจะสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นร้านโปรดย่านนางเลิ้งมากินเมื่อมีประชุมสภาค่ะ ไม่ว่าผู้นำของประเทศจะเป็นใครและมีแนวคิดยังไงในการปกครองนะคะสังเกตเห็นได้อย่างหนึ่งไหมคะคุณผู้ฟังว่าจุดร่วมอย่างหนึ่งที่ทุกคนมีร่วมกันโดยที่รู้ตัวหรืออาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะคะก็คือความชื่นชอบในอาหารที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยจะสะท้อนตัวตนสะท้อนบุคลิกสะท้อนนิสัยแล้วก็อัตลักษณ์ของชาติตัวเองนะคะอย่างโจ ไบเดนชอบการดื่ม Gatorade นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทเป๊ปซี่ทรัมป์ชอบกินฟาสต์ฟู้ดนะคะสัญลักษณ์ของอาหารแห่งอเมริกันชนเนาะมาคงนิยมการดื่มไวน์ควีนเอลิซาเบธชื่นชอบการดื่มชามาจนถึงผู้นำของประเทศไทยนะคะเมนูโปรดของลุงตู่ก็คืออาหารบ้านๆอย่างผัดกะเพราอาหารที่ทุกคนชอบกินกันนะคะ ก็ในบรรยากาศการเลือกตั้งที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปอย่างที่เชอรี่บอกในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะเราคงต้องมารอดูว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไปผู้นำคนต่อไปของประเทศไทยจะชอบเมนูใดค่ะ ฝากติดตามรายการ Bon Appétit ธุรกิจรอบครัวได้ทุกวันพฤหัสบดีจากทุกช่องทางของ Salmon Podcast และ Capital นะคะสำหรับวันนี้ Bon Appétit ค่ะ